เสริมบุญเก่าสร้างบุญใหม่ร่วมบุญใหญ่เสริมบารมีขอเชิญร่วมเป็นเจ้าภาพสร้างพระประธานอุโบสถประดิษฐานในอุโบสถณวัดท่ากระชับตำบลท่ากระชับอำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมเททองหล่อพระพุทธชินราชขนาดหน้าตักหนึ่งร้อยสี่สิบเก้านิ้วและหล่อพระโมคคัลลานะพระสารีบุตรและยักษ์หนึ่งคู่ในวันเสาร์ที่สิบธันวาคมสองห้าห้าเก้าขึ้นสิบเอ็ดค่ำเดือนหนึ่งเวลา สิบจุดศูนย์เก้า น.ติดต่อสอบถามร่วมบุญได้ที่วัดโดยตรง ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด ห้า เจ็ด หนึ่ง สาม สอง สอง ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด ห้า เจ็ด หนึ่ง สาม สอง สอง อย่าลืมไปร่วมเททองหล่อพระประธานอุโบสถกันนะครับผมผมผม